มาก
สวัสดี
พูดอะไรมาก
กลับมาอยู่ต่อครับกับรายการ knock out
ครับเนาะ
เมาส์กันอยู่
เมาส์หลังไมค์
เมาส์กันเรื่องเป็นดีเจ
ใช่
ว่าไงเมาส์ต่อซิ
คุณธงเขาบอกว่าอุ้ยเมื่อกี้เราพูดกันไม่หยุดเลยเนาะแล้วก็เลยถามว่าตอนนี้ดีเจน้องธงธงเนี่ยเป็นดีเจแล้วเวลามันเงียบหรือว่า
เออ
dead air เนี่ยรู้สึกตกใจบ้างไหม
นั่นเลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแบบสองคนใช่ไหมเออเวลาถ้าใครเงียบไปหรือว่าบังเอิญเงียบ
เออ
อ่า
พร้อมกันเนี่ยมันรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่นั้นถูกต้องเออเงียบทำไมคนคงงงเงียบทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยเออเราก็เลยต้องพูด
เอาเงียบทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเจก็คือเป็นกฎข้อห้ามเลยนะก็คือว่าถ้ารู้สึก
กันบ่อยๆว่า
dead air เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ไม่มั่นใจในตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเวลาปล่อยออกอากาศไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องห้ามเงียบ
ก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อย
ถูก เพราะว่าคนเนี่ยเขาจะฟังเสียงเราไงเพราะว่าเขาไม่เห็นภาพถูกต้องแล้วนี่แสดงว่าดีนี่เป็นดีเจเข้าเลือดแล้วนะเนี่ย
ๆนี่ แป๊บนึงนะคะ
เราเรามีความรู้สึกชอบมากเลยแล้วรู้รู้สึกสนุกมากเหมือนได้ปลดปล่อย <laughs> ไปอยู่บ้านแล้วเงียบใช่เพราะปกติปฏิบัติธรรมปกติปฏิบัติธรรมเออเงียบใช่ไม่ค่อยคุยกับใครพอได้คุยพอคุยยาวนี่นะน้องน้องก็ชอบน้องได้ระบาย
นั่นไงล่ะ เอาอีกแล้ว สอบนี่สอบพ่อโปรโมชั่น อ่าอ่าอ่า
โอ
เออ้รู้สึกผอมลงเลยพอระบายออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ช่วงเช้าเป็นน้ำนิดนึงก็ดี
มันอึดมันมันอึดอัด
ไม่ใช่นะ
มาขอเริ่มเลยแล้วกัน
จบข่าวแววแวว
เริ่มที่ฝั่งของแท็กก่อนกับพี่เชานะครับวันนี้พี่
เชิญค่ะ
ครับ
เชากับน้องแท็กเนี่ยจะอยู่ฝั่งของเด็กสิบแปดปี
ออกได้
ออกได้ครับออกได
ออกได้
ว่ามาเลย
้
ใช่
ว่ามาเลย
สองนาทีแท็กครับทำไมถึงออกได้ฮะ
เด็กสมัยเอ้ยเด็กสมัยนี้มีการป้องกันตัวสูงเทคโนโลยีเทคโนโลยีสูง
เก่งแท้
ยังไงยังไงหมายถึงว่าอ้าวแล้วเมื่อก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันเหรอน้องแท็ก
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบเด็กมันรู้เยอะไงพี่
อ่ะ
เด็กเด็กมันรู้เยอะมันสามารถแบบถ้าอะไรมันผิดนิดนึงอะมันมันรู้ละว่าผิดสังเกตแน่นอนรู้แล้ว
คือผิดสังเกต คือจะจะจะทราบแล้วเพราะว่าตอนนี้เด็กจะรู้เร็ว
ใช่เพราะ
แล้วก็ไว
แล้วเดี๋ยวนี้เรามีบีบีไง
อ่ะ
อ่าเวลาเรามีอะไรเราก็บอกเพื่อนได้เอ้ยตอนนี้อยู่ตรงนี้นะตอนนี้อยู่ทำอะไรตรงนี้นะเราอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ สมมุติว่าห้าทุ่มครึ่งกำลังกลับบ้าน
ใช่
ก็บีบีขึ้นเลย
อืมอืมอืม
นั่งแท็กซี่ทะเบียนคันนี้คันนี้
นั่งแท็กซี่ทะเบียนนี้คันนี้ถูก
กำลังจะกลับบ้านเพื่อนก็ทราบ
ใช่และที่สำ อ่ะและที่สำคัญอ่ะ ลองลองดูโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเดี๋ยวนี้เขาเผื่อมีงานกิจกรรมงานกีฬาสีงานนู่นงานนี่ก็ต้องกลับดึกไปพี่
อ่ะ อ๋อก็คือว่าอาจจะต้องเอาเวลาเนี่ยมาช่วยกิจกรรมของโรงเรียน
ใช
โดยเฉพาะเด็กมหาลัยเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะ
่ ถูก
ถ้าสมมติ สิบแปดปี
อะไรอะไรอะไรจะพูดอะไร
เราปล่อยเขาพูดไปก่อนเรายังไม่
ออก
อ่า
เรายังไม่โต้แย้ง
สิบแปดปีเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้มันก็ไม่สะดวก
ใช่เผื่อไปซื้อคงซื้อ
ในการเรียน
พี่ชาวค่ะที่เขาบอกว่ากลับดึกเขาบอกว่ากี่โมงปะ
ของเผื่อไปหาของหาเพื่อน
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
หลังสี่ทุ่ม
หลังสี่ทุ่มหลังสี่ทุ่มไงหลังสี่ทุ่ม
หลังสี่ทุ่มซึ่งเป็นเวลาที่
ออกไปทำไม
อืม
ออกไปทำไม
ก็จริงๆแล้วของแท้ก็คือว่าเด็กคือรู้รู้รู้เร็วแล้วก็ตอนนี้สังคมบ้านเรามันเปลี่ยนไป
อืม รู้เยอะใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์ทางนู้นได้ไหม
ทนไม่ได้ เขาทนฝั่งนี้เขาทนไม่ได้แล้วเขาอยากจะพูดแล้ว
ตรงนู้นไม่ต้องเคลียร์ ตรงนี้ไม่ต้องคุยตรงนู้นไม่ต้องเคลียร์
อ่าอ่าอ่า
ก็คือสังคมมันเปลี่ยนไปเด็กก็จะรู้เยอะขึ้น
ครับ อืม
ออกไปไหนแล้วก็จะสามารถรู้สึกว่าระวังตัวเองได้
ใช่
แท็กก็คือคิดว่าตรงนี้
ใช่พี่เพราะว่าเราโตมาสิบแปดเราก็อยู่ไหนเราก็ออกไปข้างนอก
อ้าวแล้วน้องแท็กไม่กลัวเด็กๆเขานัดกันออกไปแล้วไปมั่วสุมตามที่ต่างๆที่เขาออกกฎหมายแบบนี้
เอ้ยเด็ก เด็กมันก็ต้องมีเด็กดีและเด็กไม่ดีด้วยเออมันมีสอง
อ๋อมันมีสอง section
section แต่อย่าง
แสดงว่ามันก็ต้องมีเด็กทั้งรู้และไม่รู้ด้วยสิถ้ามีสอง
อืม
section บางคนก็มีเด็กรู้บางคนก็ไม่รู้ก็มีเด็กก็แบบว่าไป
รู้ ไม่รู้ได้ไงสิบแปดแล้ววะพี่
แต่บางคน
คือต่ำกว่าสิบแปดไงเขาบอกว่าเด็กต่ำกว่าสิบแปด
ต่ำกว่า ต่ำกว่า ใจเย็นใจเย็นเออเนี่ยบอกแล้วอย่าทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วจะอุบทุกทีเลย
ชอบจัง มันมีรู้สึก เหมือนตัวจังเลยอ่ะไม่ไหวว่ะ
พี่ก็ไม่ไหวจะเคลียร์ เมื่อวานนี้ก็ต้องเปิดห้องให้
ทะเลาะอีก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 
โอ้
เกินไป
ไม่ใช่ไหมล่ะ
มาต่ำกว่าสิบแปดเข้าใจปะ
แม่
ไม่คือ
พี่อยากจะทะเลาะกับไหนสักรอบ
ต่ำกว่าสิบแปดแล้ว เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้มันรู้มากก็บอกแล้วไงเออมันรู้มากมันรู้หมดแล้ว
มันรู้มากเด็ก อ้าวถ้าสมมุติว่าเด็กออกกฎหมายมาสิบแปดปีเด็ก section ที่เขามั่วสุมอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถปราบเขาได้ไหม
มันไม่ต้องสิบแปดก็ได้สิบแปดขึ้นมันก็มั่วพี่
อ่าสิถ้าสมมุติว่าใน section เนี้ย
เออ อ่าอ่า
ห้ามห้ามอ่าต่ำกว่าสิบแปดถ้าเขาแบบว่าเขาซ่าอยู่แล้ว
เงียบเลยเงียบ
แล้วออกกฎหมายแบบนี้มาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาออกไปไหนไม่ได้
เอาอีกสิเอาอีก
อืม
หยุดทำไมล่ะ
แล้วมันจะช่วยทำให้
มันเก็บกดนะ
มันจะช่วยทำให้เขาเบาขึ้นไหมไม่เหรอ
ให้มันเก็บกดอยู่บ้านได้ไหมล่ะเฮ้ยอย่างเงี้ยมันเก็บกด แม่
นั่นไงบอกแล้วบอกแล้ว
มันเก็บกดนะสิบแปดเนี่ย
นี่อย่าให้โมโหเนี่ย
เข้าใจไหมพี่
โมโหที่ไรเดือดร้อนผมทุกที ต้องเปิดห้องเปิดห้อง
อ่ะเอางี้เด็กสมัยนี้ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
ถูก
อ่ะใช่ห้ามห้ามมันยุมันออกเลยนะหกหกโมงมันก็ออกแล้วนะหกทุ่มหนึ่งมันก็ออกแล้วนะ
อ่า อ๋อเขาก็กะเวลาเผื่อได้
เออกะเวลาเผื่อเลย
ไม่ต้องทำการบ้านไง
ฮะ
เออไม่ถ้าสมมุติว่าทำ
เอาไปลอกตอนเช้าไง
อ่าถูก
เหมือนเมื่อก่อนเราไง
ว้ายเจริญเจริญอย่างนี้มันก็เจริญกันตายเจริญกันตาย
แม่ นี่นะ
มันเกินไปแล้ว
พอแล้ว โอ้ ถ้าเรื่องใหญ่หน่อยนี่คงไม่เปิดห้องกันเลยหรอครับนะครับนี่แค่ทะเลาะกันจูบกันจะตาย
คนรักคนไทยรักกัน
เออ
เออไปธนาคาร
ถูกต้อง อย่าให้รักกันแบบนี้
อยากให้รักกันแบบนี้
นะครับผมเอาล่ะ น้องแท็กชัดเจนไปแล้วยังไงแล้วเนี่ยเปิด
โอ้แป๊บนึงนะ
ขอเวลาเหนื่อยก่อน
หกหกโมงเย็นไม่กลับบ้าน
อะไรนะ
ไปเที่ยวเที่ยวเสร็จการบ้านไม่ทำไปลอกตอนเช้า
เออ
โอ้เยี่ยม
นี่คือสมัยเราไงนี่คือสมัยเรา
นี่แหละเป็นเรียกว่าเด็กที่แบบว่ายังไงแล้วเนี่ยไม่มีกฎอะไรห้ามเขาได้หรอก
นี่เราเคยทำนะ
เกรียนไหมเกรียนไหมเด็กเกรียนไหม
แต่เรา
เกียนเกียน
เกรียนไหม
เราเขียนให้เพื่อนแล้ว
เรียกว่ายันปวกเลยอ่ะ
เกรียนเกรียน
เก็บคนละยี่สิบ
อ่า
ตอนเช้าอ่ะไม่ทำการบ้านมาเราทำ
อ๋อก็คือว่าทำให้
ทำให้แต่ยี่สิบ
อืม เฮ้ย
หลายไดเหรอ
เก็บคนละยี่สิบ
แม่ภูมิใจแทนหมาม้า
เราต้องหาตังค์ไงหาตังค์เที่ยว
โอ้ยอยากให้หมาม้าได้ยินนะกระโดดจุ๊บเลย
ได้ได้ทำให้เหรอของพี่ให้เขาลอกนะแล้วพี่คิดตังค์ทีหลัง
ทำให้
อ๋อ
เก่งมาก
ก็คือเป็นเป็นต้นขั้ว
ถูกต้องเราเป็นต้นฉบับเคยแล้วเคยเคยเคยมีแบบว่าเวลาสอบเนี่ยเพื่อนไม่อ่านหนังสือมาให้เพื่อนลอกข้อสอบนะพอมันลอกเสร็จเราข้อสอบเราส่งเลย
แล้วมาคิดค่าซีหรอกเหรอ
<laughs> ว่าแล้วกูส่งอะไรนะ
ลบลบชื่อออก
เออเราเชื่อเขา
แม่โรงเรียนภูมิใจครับเนี่ย
ใจนะ
ฝั่งฝั่งนี้จบแล้วนะ
จบแล้ว
ฝั่งเราบ้างดีกว่าค่ะ
ยังไงก็ห้ามไม่ได้หรอกครับกฎหมายเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยออกได้เถอะมันมีค่าเท่ากัน
อืม
อ่ะ
เราคิดว่าควรจะออกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมที่มีอารยะอ่ะอย่างเช่นว่า
อะไรยะ
อย่าอย่าอย่าไอ้เลย
มีอะไรยะ
ในสังคมที่มีอารยา
อารยะ
อะไรยะ
อารยา
อารยะ
อะไรยะ
เออ
โอ้
อย่างเช่นเมกาเมกาอะไรเงี้ยยุโรปยุโรปเขาก็มีกฎหมายนี้มาแล้ว
อ่าอ่า
เขามีอะไรมีอะไรยะ
ใช้มาแล้ว กฎหมายเนี้ยเนี่ยสิบแปดปีห้ามออกจากบ้านเพราะพออายุสิบแปดเขาก็ไล่ออกเลยคือไม่ต้องขอไล่ออกไปอยู่เลย
เขามีเหรอ ไล่ออกจากบ้าน
อ๋อก็คืออเมริกาคือเขาจะให้สิทธิเสรีภาพ
เออ สิทธิเสรีภาพเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นต้องอยู่ในภายใต้การปกครองในฐานะที่เป็นผู้ปกครองท้องและมีลูก
ให้เด็กไปใช้ชีวิตอยู่กับตัว อืม
ท้องและถึงแม้ว่า
พ่อใครเป็นพ่อ
แทค
เออ เมื่อวานไปอัลตราซาวด์มาลูกหัวเหลืองมาก
ทำไมอ่ะ
สงสัยเป็นห่วงลูกจังเลยอะ
เช้าเช้าคลอดลูกก็ดูลูกด้วย
ห้องน้ำว่างไหมคะจะคลอดลูกละ
แต่ว่า แต่ว่าที่พี่ธงธงพูดนี่ถูกนะคะเพราะว่าอย่างอเมริกาเนี่ยพออายุสิบแปดปุ๊บคือเขาอยู่ด้วยตัวเองเลย
อยู่ได้เลยออกไปเลยออกไปออกไปแต่ตอนตอนที่ยังไม่อายุไม่ถึงสิบแปดปีคุณจะอยู่บ้านเพราะอะไรเพราะผู้ปกครองเป็นห่วงมากในสมัยก่อนอะไรอยู่กับย่าเฝ้ากระเรือนอย่างที่บอกใช่ไหมไม่ต้องไปตามหาที่องค์ที่อื่นสมัยนี้ในฐานะเราเป็นผู้ปกครองเราก็เป็นห่วงออกไปหลังสี่ทุ่มไปทำอะไรมีอะไรเปิดบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้าง
อืม หลังสี่ทุ่ม
หลังสี่ทุ่มไปไหนไปไหน
ไปเที่ยวไง
เที่ยวอะไรผับมันควรไปไหมต่ำกว่าสิบแปดควรไป
ก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อน
ไปเที่ยวไม่ไปทำไมบ้านเราก็มี
ไปกินหอยจอ
ก็มีแค่แค่บ้านเพื่อนอย่างเดียวไม่อยู่บ้านเพื่อนก็ร้านเน็ต
อ่า
มันอารมณ์เสียไปกับผู้ปกครองที่ต้องไปขับรถตามหาลูกและสมัยนี้เคยมีข่าวได้รับ forward mail อะ
อืม
ว่า
forward mail เป็นคนไฮเทคมากเลยอ่ะ
forward mail คือเพื่อนอะได้รับ forward mail แล้วบอก
อ๋อเพื่อนมาเล่าให้ฟัง
เออบอกบอกว่า
เออว่าแบบว่าเคยเจอเด็กที่แบบว่าหลงทางเรายืนร้องไห้เพื่อนขับรถเจอจอดรถลงไป
ซองเด็ก
เออ ลงไปถามว่าเป็นไรเด็กบอกหลงทางร้องไห้ก็หยิบกระดาษ เขียนชื่อที่อยู่แล้วเรียบร้อยให้ส่งให้กับเพื่อนกับผู้หญิงที่
อ่า
forward mail มาผู้หญิงก็โอ้เห็นว่ามีที่อยู่ขับรถไปส่งบ้านพอไปถึงก็กดกิ่งโจรได้ต่อสายตรงไว้แล้วเป็นไฟช็อตหมดสติไม่รู้ตัว
อ่า เออ
นอนตื่นมาอีกทีนอนแก้ผ้าโดนใครข่มขืนอยู่บ้างก็
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็นี่ไงพี่ตรงๆก็เอามั่งดีพี่เผื่อจะได้เสีย
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ตัวไง
แถวไหน
นั่นไงแถวไหน
อยากจะรู้เหมือนกัน
คืออยู่หน้าบ้านแล้วไม่ต้องกดแต่เราช็อตของเราเอามาเอง
เราทำเองไม่ได้
นี่ไงไฟนี่ไง
ความชัด เออ
ของหนูชัวร์กว่าไฟแรงกว่าบ้านพี่
เออเห็นไหมมันอันตรายก็เกิดขึ้นกับลูกกับหลานเราได้อย่าให้ออกดีกว่า
ทอดเองอะเหรอ อืม
อ่ะได้ถ้าสมมติว่าอเมริกาเด็กสิบเจ็ดสิบอ่ะเด็กสิบแปดเนี่ยเขาออกไปใช้ชีวิตเองได้
ไหม
จ้ะ
ข้อดีมันอยู่ตรงไหนครับ
หนูว่าพออายุสิบแปดปุ๊บเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้อะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรแล้วไงคะคือต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยทำอะไรก็ควรจะปรึกษาคุณพ่อคุณ
วุฒิ
ถูกต้อง
แม่ก่อน เพราะว่าวุฒิภาวะเรายังไม่มีเราก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจำได้เลยตอนหนูเด็กๆเนี่ย
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าหกโมงเย็นไม่ถึงบ้านอ่ะแม่ไม่ให้เข้าบ้านแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ไม่เข้าไปคือเป็นจังหวะดีของเราไป
ไม่ใช่
เป็นจังหวะดี
ไม่ใช่คือเข้ามาในรั้วบ้านแล้วแต่ว่าคือปิดไอ้ตรงมุ้งลวดอ่ะ
อ่า
แล้วก็ให้ยืนอยู่ตรงนั้น
จริงเหรอ
แล้วแล้วบอกแม่ว่าทำไมถึงกลับดึก
อืม
บอกแม่ว่าจะกลับหกโมงทำไมหกโมงครึ่งเพิ่งถึงไปไหนมาไหนเล่าให้แม่ฟังซิ
อ่าฮะ เอาแล้วงี้ไหนไม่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 คิดที่แบบน้อยใจประชดตัวเองแบบไม่กลับบ้านหนีออกจากบ้านเลยเหรอ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นมันก็แล้วทำไงเราจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่า
แล้วไงอ่ะเอาตังค์กินจากไหน
อ๋อ อันนี้คือในในใน section ส่วนดีแต่มันจะมีเด็กบางคนที่แบบประชดเลย
แต่ถ้าตอนเนี้ยย้อนคิดกลับไปโหเอ้ยแม่ปล่อยอยู่นอกบ้านน่าจะออกไปเที่ยวต่อเลยนะ
โอ้ยหกโมงครึ่งไหนกลับแม่ก็เปิดประตูรับ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก ชั่วโมงเนี้ยแม่ไม่ให้ไปไหนหรอกแม่ห่วงมากเช็คใครเป็นคนเก็บ
ฮะแม่
นั่นไง
<laughs> อ๋อ
เขาจะให้ไปไหนล่ะ
นี่น่าละแม่ถึงห่วงใช่ไหม
เออเขารักจะตายนะครับเอาล่ะนะคุณผู้ชมก็ลองโทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่ากฎหมายถ้าเกิดสมมุติว่าจะออกเข้ามาเนี่ยนะฮะต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยกลับดึกแล้วผิดหรือเปล่า
ว่า ใช่เราควรจะให้น้องๆทุกคนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยพอถึงเวลาแล้วกลับไปที่บ้านหรือเปล่าเราจะได้เป็นการช่วย
นะครับผม
ไม่ช่วยทำให้พวกมิจฉาชีพหรือว่าอาชญากรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทำให้น้องๆเยาวชนไทยของเราเนี่ยไม่พบกับอันตรายได้
อืมนะครับอ่ะมาฟังความเห็นของคุณผู้ชมกันบ้างรับสายกันนะฮะ
อืม
อันนี้ต้องเป็นเยาวชนแน่ๆเลยสายแรกเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเบม
ฮัลโหล บีม
เออ
สวัสดีครับ
เอ
สวัสดีค่ะ
อ
อ้าวผู้ชาย
บีม
จำเสียงพี่ทักได้
เสียงมงคลมากเลยเสียงเป็นผู้ชาย
ใช่ใช่บีม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ยไม่ใช่แล้วล่ะ
บีมบีมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
โอ้โหพอดีเลย
สิบแปด
แปด
สิบแปดถ้าสมมุติมีกฎหมายกฎหมายออกมาไม่ให้บีมออกนอกบ้านหลังสี่ทุ่มเนี่ยบีมรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
เซ็ง
โอ้ เซ็งเซ็ง
เซ็งเว้ย
ใช่
ถามแม่บีมได้ไหมถามถามแม่บีมได้ได้ไหม
ไม่เอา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 แม่
โทรมาหาแม่บีมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหรอก
ทำไมอ่ะ ทำไมบีมทำไมบีมถึงเซ็งอ่ะทำไมบีมถึงเซ็ง
บิน
เพราะเพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้ออกก็อดเที่ยวกับเพื่อนสิ
อ๋
เออ
ทำไมอะทำไมไม่เที่ยวกลาง
อ
ชีวิตอยากเที่ยวทุกวันเลยเหรอลูกชีวิตหนูอยากเที่ยวทุกวันเลยเหรอ
วัน
ใช่
เออหนูเป็นเด็กเจริญมากเป็นความคิดดีมากเราต้องเฮ้ยเราต้องเที่ยวทุกวัน
บี ม บีมแล้วบีมอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
เออส่วนมากเขาไปที่ไหนอยากรู้
ก็ไปสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ย
สวนสนุก
สวนสนุกที่ไหนเปิดหลังสี่ทุ่ม
อ๋อ
มันไม่เปิดแล้ว
สวนสนุกตรงไหนมันเปิดสี่ทุ่มหลังสี่ทุ่ม
เอาสวนสนุกกลางคืน
มีเหรอ
ราชวิภาสนุกมาก
เอางี้ น้องบีมน้องน้องบีมเข้าข้างใครครับ
เออก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่พี่
เอา
เช้าไปไหมเช้าไปไหม เช้าไปน้องน้องบีมของน้องบีมตื่นหรือยังคะ
โอ้ยแจ็คไปถามมั่วซั่ว น้องเขาบอกมาแล้วว่าก่อนอื่น บีบก่อนอื่นทำไมลูก
ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่พี่เราเซาก่อน
ยังคิดจะสวัสดีเราอยู่สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องบี
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปี
ม
ค่ะ
ใหม่ครับ
แม่แขก วี ไอ พี ยังไงพี่ก็ต้องอยู่ให้ถึงสุดท้าย สวัสดีปีใหม่น้องบีมด้วยแล้วแล้วสวัสดีใครอีกครับ
ไม่แล้วครับ
ไม่แล้วครับ
อ่ะน้องบีมเลือกฝั่งไหน
ฟังพี่ไหนครับ
โอเค ใครจะตีไปเราโอ้เรียกฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเหมือนอยู่ฝั่งเรา
เออมาอยู่ฝั่งเราอ่ะ
แต่เขาอ่ะชอบพี่ไดไง
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงเขา love พี่ไดมาก เขาเลยอยู่ข้างพี่ได
เอา ไม่ตอนแรกนะมาปูดีแล้วสิบแปดไม่ได้เที่ยวพี่
ถูก
มันเซ็งมันเซ็งมันเซ็งคือน้องเขาเลิกเซ็งแล้วไงเขาอยากจะอยู่บ้านสวนสนุก
ก็ลงสวนสนุก
นี่แหละ
มันปิดคุณ
รายการเรา
น้องเพิ่งนึกได้ว่าสวนสนุกปิด
อันนี้ส่วนตัวนี่หว่า
บีม
ฮัลโหล
บีม
เออ
มีอะไรจะบอกกับพี่ไดไหม
คราวหน้าโทรมาอีกรักนะจุ๊บจุ๊บ
เออยอม
ขอบคุณบีมด้วยนะ
อันนี้ยอม
ขอบคุณนะ
เราต้องเป็นสาวหล่อ
ครับ
บ๊ายบายจ้า
แน่
สวัสดีค่ะ